สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กในคลิปของวันนี้นะคะเมื่อเช้าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีไปแล้วนะคะคลิปนี้ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะสำหรับคนที่เรียนออนไลน์เมื่อเช้านะคะคนที่ยังไม่เข้ามานะเข้ามาดูก็เป็นคลิปการสอนนะคะวันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีสีภาษาอังกฤษก็คือ color ใช่ไหมคะอ่าก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะวันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆนะคะมาฝึกเตรียมความพร้อมด้วยเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆจ๋าพร้อมไหมคะ โอเคเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะถ้าเตรียมนะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาตบแผะกันนะลูกนะอ่าเด็กๆยกมือมาสองข้างเลยค่ะพร้อมนะวันนี้ให้ตบที่ไหล่นะลูกตบที่ไหล่ก่อนนะคะพร้อมนะ ตบแผะตบแผะตบแผะ ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตใจสำคัญตบไหล่ตบแผะโอเคค่ะ เก่งมากนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีนะคะเด็กๆดูสิคะ แม่ติ๊กมีสีอะไรชูขึ้นมาเขาเรียกว่าสีอะไรลูก สี น้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเด็กๆลองนึกสิ สีน้ำตาลนะคะในสิ่งของหรือสิ่งที่เด็กๆเห็นนะคะในบ้านของตัวเองนะคะอะไรที่เป็นสีน้ำตาลบ้าง นะคะอ่าถ้าเด็กๆรู้แล้วทีนี้เรามาเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะสีน้ำตาลภาษาอังกฤษก็คือ อะไรคะ brown very good นะคะต่อไปสีอะไรนะ เด็กๆอยากได้สีอะไรลูก ผู้หญิงชอบสีนี้นะคะสีนี้ก็คือสีชมพู นะคะสีชมพูภาษาอังกฤษก็คือ pink นะคะ แล้วอะไรเอ่ยสิ่งของอะไรที่เป็นสีชมพูบ้าง เด็กๆช่วยคุณครูติ๊กหาด้วยนะคะแล้วก็มาโชว์ให้แม่ติ๊กดูด้วยนะคะต่อไปสีอะไรนะ สี ดำนะคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะตัวอะไรที่เป็นสีดำ มีปีกด้วย ร้องว่ากากา อีกา นะคะอีกาสีดำดำภาษาอังกฤษก็คือ black เห็นไหมคะแม่ติ๊กใส่เสื้อวันนี้นะคะสีดำมีสีดำด้วยนะเสื้อของแม่ติ๊กนะคะต่อไป เรา คำตรงข้ามกันสีตรงข้ามกันดีกว่าถ้ามีสีดำต้องมีสีอะไรลูก สีขาวนะคะ เห็นไหมแม่ติ๊กมีเสื้อสีขาว สีขาวกับสีดำนะคะ ขาวภาษาอังกฤษก็คือ white นะคะ white ก็คือสีขาวนะลูกนะสิ่งของอะไรนะที่เป็นสีขาวบ้างนะคะ ต่อไปต่อไปต่อไป สีอะไรนะที่แม่ติ๊กแม่ติ๊กยังไม่เอามาให้เด็กๆดู สีอะไรคะ ท้องฟ้าสีอะไรลูก ท้องฟ้าสีฟ้านะคะ สีฟ้าภาษาอังกฤษก็คือ blue นะคะ แล้วก็มีสีที่อ่านเหมือนกันนะลูกนะที่คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านเหมือนกันก็คือ blue ก็คือสีน้ำเงินนะคะ สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะลูกนะคำศัพท์จะเหมือนกันจะอ่านเหมือนกันก็คือ blue เยี่ยมมากนะคะ ยังขาดสีอะไรอีกนะ ช่วยแม่ติ๊กคิดด้วย ช่วยแม่ติ๊กคิดหน่อย สีอะไรที่ยังไม่มา สีอะไรคะ แอนแอนมันคือสีแดงนะคะ วันนี้มีใครใส่เสื้อสีแดงไหมอ่าสีแดงอะไรที่เป็นสีแดงบ้างลูก มีไหมคะ หัวใจสีแดง มีเสียงกระซิบมาบอกว่าหัวใจสีแดงเยี่ยมมากนะคะ แล้วอะไรอีกลูกที่เป็นสีแดง แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลก็สีแดงนะคะ แล้วมีอะไรอีก อ้าว ทีนี้มาดูคำศัพท์สิคะ สีแดงภาษาอังกฤษก็คือ red red เยี่ยมค่ะ ต่อไปสีอะไรนะ ช่วยนึกหน่อย ต้นไม้เป็นสีอะไรนะ สีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ จะมีเขียวเข้ม แล้วก็สีเขียวอ่อน แต่ภาษาอังกฤษนะคะเขาจะออกเสียงเหมือนกันคือ green green เยี่ยมมากนะคะ ด้วยสีม่วง อ่า เด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะ อะไรเอ่ยที่มีสีม่วงที่เป็นสีม่วงนะคะ ผลไม้มีไหมลูก ผลไม้มีไหมคะที่เป็นสีม่วง อะไรนะที่เป็นสีม่วง องุ่นเก่งมากเลย แล้วมีอะไรอีกไหมลูกที่เป็นสีม่วง อ่า ถ้านึกไม่ออกนะคะ เด็กๆลองไปหานะลูกนะ ในบ้านตัวเอง ในครัวตัวเองอะไรที่มีสีม่วง หรือวันนี้ใครใส่เสื้อสีม่วงมามีไหมคะ สีม่วงภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ สีม่วงนะคะจะมีสองคำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า violet violet แล้วก็ purple purple โอเคไหมคะ เยี่ยมค่ะ ต่อไปเรายังเหลือสีอะไรนะ สีส้ม นะคะ สีส้ม แล้วลูกนะอะไรที่ เป็นสีส้มบ้าง มีไหมคะอ่ากลมๆเป็นผลไม้ก็คือส้ม แล้วมีอีกไหมลูกที่เป็นสีส้ม ลองหาดูนะ ภาษาอังกฤษสีส้มว่ายังไงคะ orange orange เยี่ยมมากนะคะ ต่อไปสีนี้เป็นสีสุดท้ายแล้วแม่ติ๊กเอาไว้ท้ายสุดนะคะ สีนี้จะเป็นผลไม้ ลิงชอบกินด้วย มันคือกล้วย ใช่ไหมคะ สีนี้ก็คือสีเหลือง เก่งมากค่ะ สีเหลือง ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ yellow yellow very good เยี่ยมมากเลย ปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อย เห็นไหมคะ เราเรียนรู้ไปกี่สีแล้วบ้างเมื่อกี้ ให้เด็กๆทบทวนนะ นะคะ ทีนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การผสมสี ซึ่งวันนี้นะคะการผสมสีคุณครูนะคะ แม่ติ๊กแม่อังแล้วก็แม่บิวจะพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้นะคะในกิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลปะด้วย ในไลฟ์สดนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะอาจะเป็นการผสมสีนะคะ การไหลสีว่าเป็นยังไงผสมสี สีอะไรผสมกับสีอะไรแล้วเกิดขึ้นมาสีใหม่คือสีอะไรนะคะ วันนี้แม่ติ๊กจะมีตัวอย่างนะคะ มาให้เด็กๆดูว่าถ้าเป็นสีแดง ผสมกับสีน้ำเงิน เด็กๆคิดว่าสีที่ออกมา มันจะได้เป็นสีอะไรคะ อ้าว ถ้าเอาสีแดง ผสมกับสีน้ำเงิน มันก็จะได้เป็นสีม่วง นะคะ ให้เด็กๆลองทำดูนะ นะคะ สีแดงบวกสีน้ำเงินได้สีม่วง อ่ะต่อไปค่ะ สีเหลือง เอาสีเหลืองมาผสมกับสีแดง นะคะ เด็กๆคิดว่าจะได้สีอะไรนะคะ เหลืองกับแดงนะคะ ผสมกันก็จะออกมาเป็นสีส้มนะคะ ลองไปทำนะ อ่ะทีนี้ถ้าเป็นสีแดง ผสมกับสีเขียว แดงผสมกับเขียวนะลูก สีที่ได้ออกมามันเป็นสีน้ำตาลนะคะ เยี่ยมมากนะคะ แดงผสมกับเขียวจะได้เป็นสีน้ำตาล ต่อไปนะคะ ถ้าสีขาวนะคะ มาผสมกับสีแดง เด็กๆคิดว่าจะได้เป็นสีอะไรลูก สีขาวมาผสมกับสีแดง ได้สีชมพู นะคะขาวกับแดงได้สีชมพูนะลูกนะ เด็กๆลองไปทำดูก็ได้นะคะหรือเด็กๆจะลองมาทำตอนที่คุณครูนะคะเป็นไลฟ์สดนะคะใน Facebook เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ก็ได้เด็กๆจะได้เรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าได้ฝึกปฏิบัติด้วยสำหรับวันนี้นะคะคลิปการสอนสำหรับวันนี้แม่ติ๊กก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะส่วนการบ้านให้เด็กๆวาดรูปตามจินตนาการแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะแล้วก็มาส่งแม่ติ๊กนะคะส่งมาทางไลน์นะคะทางไลน์นะลูกนะส่งมาทางไลน์นะคะมาโชว์เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ให้คุณครูได้ชมด้วยสำหรับวันนี้นะคะแม่ติ๊กต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ